งามบ่พี่น้องงามบ่นะ อันนี้อันนี้แก้วมังกรเด้อพี่น้องกับมะนาวอัญชันพี่น้อง สีสีจากธรรมชาติมาเลยนี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ น่าอร่อยไหมคะน่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยวพ้อกันตอนกินนะคะพี่น้องคะ แล้วแล้วตักขึ้นบัด น้ำยาเด้อพี่น้องน้ำยาไก่ ใส่ลูกชิ้นนิดหน่อยนะพี่น้อง น่ากินบ่จ้าไก่บ้านนี่ อืม เบิ่งจ้ะ ตอนไก่ น้องเบิ่ง ไก่บ้าน เราก็มาใส่ผักนะคะพี่น้อง น้ำยาป่า อืม น่ากินป่ะพี่น้อง น่ากินไหมคะ ขนมจีนแกงไก่ยั่ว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  นะพี่น้อง ไปจัดการกันบาดนี้ เอา แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา กินข้าวนำกันโอ้กินข้าวนำกันกินนมเส้นนำกัน อือหือ แซ่บหลายพี่น้อง จับจับจับ ขนมจีนแกงไก่บ้าน แซ่บยกนัว อร่อยมากมาก สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ทั่วโลกเลย ใน Facebook ใน YouTube Hello my friend Welcome to ชล Channel. Today I eating yummy noodle Chicken yummy noodle chicken delicious very much. I like very much. Okay, ready? Enjoy eating. Follow me, follow me. มามาพี่น้องมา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 กินแกงไก่แกงไก่ข้าวปุ้นนำกันนำกันโอ้ยกินเบิดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าทายสิข่อยสิกินเบิดบ่ <laughs> ไก่บ้านเด้อพี่น้องอุ้ยแซ่บผักก็มีนี่เด้อพี่น้องนี่ขมิ้นขาวแซ่บพี่น้องนะกินดีเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินถ้ากินได้ดีโรคภัยบ่มีพวกเบาหวานเบาหวานมะเร็งเนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ยกินดีเนี่ยมะละมะละขี้นกเออเออบักแตงจริงข่อยมักหลายนี่ยอดชะอมมามาพี่น้องมามามาแซ่บมานัวนำกันกินละค่ะรอลุ้นเลขวันพุธเราจะรวยพี่น้องเราจะรวยอยู่ในช่องนี้เราจะรวยชล channel เป็นช่องเล็กๆนะพี่น้องแต่เขาบอกเดี๋ยวจะพารวยรวยของข่อยนี่คือว่าบ่แม่นเป็นล้านเป็นนั่นเด้อพี่น้อง สี่หมื่น ห้าหมื่นเฮาก็รวยพี่น้องในระดับฐานะของเฮาจังซี่เด้อพี่น้องอืมได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องได้เที่ยละเหลือเสือเที่ยละ สามสี่หมื่น ห้าหมื่น โอ้ข่อยก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องจับได้อืมมีขาใส่กระดูกขอโทษขออภัยพี่น้องอืมชะอมกินสดๆบ่ค่อยเหม็นพี่น้องโอ้ถ้ากินต้มสุกนี่เหม็นขนาดแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายขนมเส้นแห้งพี่น้องเอาขนมเส้นแห้งบอกพูดเรื่องถือเลขก็พี่น้องปีที่แล้วถือทั้งปีซื้อจนในบ้านหลังหนึ่งสุดยอดบ่ซื้อทองเดือนเว้นเดือนสุดยอดเลยมีอาจารย์ดีพี่น้อง ปีนี้ก็ถูกทั้งปีแต่ว่าถูกน้อย ซื้อหลายบ่ได้ซื้อน้อยพี่น้อง จึงถูก เป็นคนที่ไม่หลวง บ่ได้ตามตามข้อยโลด บ่ถูกน้อยก็ถูกหลาย อยู่ที่เงิน <laughs> อยู่ที่เงินเจ้าของพี่น้อง มาละ อืมอร่อยมาก บ่ขอใส่มือเด้อพี่น้อง ใช้คอนแทคเลนส์ไปโจกตาแสบ มาพี่น้องมามา อืมกลับไป แต่ว่าหั้นซื้อเลขพี่น้อง หาคนบ่มีดวง เอาให้ปานใดก็บ่บ่ซื้อเลยพี่น้อง คนบ่มีดวงนะ คนมีดวง ย่างสากเลขซื่อๆก็ถูก คือปีที่แล้ว ซื้อตัวใดก็ถูก ชล channel นี่ซื้อจั่งใดก็ถูกปีที่แล้ว ส่วนปีนี้ก็ถูกถูกอยู่พี่น้อง แต่ว่าถูกน้อยบ่ได้ถูกหลายคือปีที่แล้วปีที่แล้วตัวละพัน พันกว่าพี่น้อง ถูกหลายอีหลี ถึงสิซื้อเป็นพัน เหลือหักก็ถูกก็เหลือหลายอยู่เดะล่ะพี่น้อง เหลือหลาย คันผู้ใดตามช่องชล channel อะถูกแน่นอนเดี๋ยวข้อยสิพาหมู่เจ้าถูกเลข ซื้อตามโลดถูกแน่นอน อืมไก่ ขอบคุณพี่น้อง อืม ครับ เส้นมันสิจะนะพี่น้อง อยากนำก็ไปหาจัดเด้อค่ะพี่น้อง ครับ อืม คันผู้ใดอยากมีโชคมีลาภเนาะ ไปไหว้ราหูเด้อ อาจารย์แนะนำให้ไปไหว้ราหู ปีนี้ตกราหู ไปไหว้ขอไปไหว้จักรอบเขาก็ได้ตลอด เทพเจ้าราหูเป็นเทพเจ้าที่แห่งโชคแห่งลาภพี่น้องการหน้าที่การงาน ไปด้วย เผื่อจะมีโชคมีลาภ ไว้ถ้าราหู ไปเลย ชล channel นี่ไป สองเทื่อละไปขอเทื่อใดก็ได้ตลอดนะพี่น้อง เกิดความเชื่อจ้ะจ้ะ อ่าอันเชื่อ อันนั้นจะความเชื่อ เฮ็ดแล้วข้อยก็ได้ สิ่งลี้ลับเนาะพี่น้องเนาะเฮามองบ่เห็น เฮาสิว่าจั่งใด ข้อยก็เลี้ยงกุมารทอง สามองค์ เพิ่นก็ให้คุณดีดี ขอเท่าใดบ่มีพลาดได้น้อยได้หลาย เฮาเลี้ยงเพิ่นดีเพิ่นก็ให้คุณเฮาพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้อง ไก่บ้าน อืม น้ำก็เบิดแล้วเนี่ยเฮีย อยากนำเด้อพี่น้องไปหาจัดเด้อหมู่เจ้า กินตัวตีนไก่ก่อนนะมันเปื่อยไปนะ อื้อหือ ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่สุภาพ แซ่บพี่น้องไก่บ้าน อืมบ่ค่อยเปื่อย มื้อหลังต้องต้มข้ามคืน นี่ปีก ลุงบ่อยู่ ลุงไปบ้านแล้วกับบัง อยู่ผู้เดียว โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยู่บ้านอยู่ห้องสองสามอาทิตย์ บ้านสกปรกหลาย เฮ็ดงานบ้านหันหัวกันแล้ว สุดยอด เมื่อย อันนี้ขนาดห้องแค่เนี้ยนะ เหนื่อยขนาดนี้อื้อหือ ดีบ่มีบ้านหลังใหญ่หลังโตคือเขามีบ้านหลังใหญ่หลังโตคือเขาโอ้โห เฮ็ดหูหลับ อืมเรียกหอดมือพี่น้องแซ่บได้ มาเด้อพี่น้องมามา อืม นัว เฮ้ย มันไปกินมาเบิดจนเนี่ย เบิดเลยพี่น้อง แซ่บ อาทิตย์นี้ข่อยก็สิถืออีกพี่น้อง ก็อาทิตย์หน้า วันนี้ข่อยก็สิถืออีก ตามข่อยโลดจั่งใดก็ถือ อืมอืมอืมไก่ โอ้ยเบิดอีตัวนี้กินไปกินมา <laughs> กินคาบเดียวพี่น้องเช้าเที่ยงแลง อืม กระชาย ขมิ้นขาว ป้องกันมะเร็ง ลดความดัน รักษาแผลลำไส้ กินแล้วก็ดราม่าพี่น้อง บักแตงกิน ตอน ตอนนี้หน่อยพี่น้อง กินตอนนี้หน่อยที่ชาวบ้าน ที่ชาวบ้านไร กินเสร็จแล้วก็จะนอนจะข้าว นอนจะข้าวรีบผ่าบัดนี้ว้า อาจจะพอกันที่จะเชื่อได้พี่น้องเอ้ยเมื่อพอกันหลายงานหลายทั้งเรื่องสามทุ่มทุ่มอ่ะ งานหลาย บริษัทอื่นงานมาหลายเด้อ แต่บริษัทร้อยตีที่ข่อยเฮ็ดงานอยู่งานหลายขนาด งานเยอะเงินแยะ งานหลาย หลังช่วงโควิดมาดูบริษัท ข่อยเฮ็ดงานอยู่งานหลาย บ่มีเวลามาตอบคอมเมนต์นะจ๊ะ ก็ขอโทษขออภัยเดี๋ยวที่เขาไปเบิ่งอยู่จ้ะ ให้เขาไปตอบดูถ้ามีเวลา อย่าเสียใจเด้อจ้ะ ตอบบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยตอบช้าแน่ก็ว่ากันนะจ้ะ โอ้ยพี่น้องเริ่มเผ็ดแล้วบัดเนี่ย ขอโทษขออภัย บ่สุภาพเลยพี่น้องจ๋า กว่าจะมาถึงบ้านก็ สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มนะพี่น้อง มาต้องมาเตรียมกับข้าวให้ลุง อาจจะไม่ค่อยมีเวลา ตอบแต่ว่าเขาไปเบิ่งเขาไปตอบไปจ้ะแต่จะช้าแน่ขอโทษหลายๆจ้ะ แซ่บคักแซ่บคัก ชล channel เป็นหยังที่มักกินไก่บ้านมากอืมมักหลาย เป็นคนที่มักกินไก่บ้าน เฮ้ยพี่น้องหนังพูดนะแซ่บได้นี่มองเนี่ย อืม ชะอม เติมอิ่มเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้แน่จ้า ผู้ใดมีคำถามถามหยัง อยากฮู้หยังอยากให้กินหยังก็ฝากไว้ ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมาตอบ ตอบช้าแน่พี่น้อง แต่เขาก็ไปตอบค่ะ ตอบทุกคนค่ะ ตอบทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ กด subscribe กดกระดิ่งขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เกือบฮอดพัน sub ล่ะ โอ้คันฮอดพัน sub นี่ดีใจหลายพี่น้อง <laughs> ดีใจหลาย อีกนานมันก็สิได้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องชล channel หน่อยเด้อจ้า ช่องเล็กๆช่องน้อยๆ ใหญ่มี แรงใจ หาเด็กมาให้ซื้อ ฝากพี่น้องป้องปายด้วยจ้ะเด้อ ว่ามื้อนี้ ก็ส่ำนี้แหละจ้ะ อย่าลืมไปซื้อเลขแล้วจ้า หรือไม่ใช่อ่ำ ในเน็ตยังบ่แดงฝากไปซื้อเลยตัวที่ข้อยให้ แต่บางตัว แต่บางตัวมันแดงอ่ะมันเก้าห้าแดงแล้วหนึ่งสองมันให้ได้แดงเนาะ ไปจัดเลย ว่ามื้อนี้ ชล channel ก็ขอจบคลิปแค่นี้จ้ะ คลิปหน้าเข้ามากันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ